ในวันนี้ก็ครึ่งแรกก็ยังมีปัญหาในแดนกลาง ซึ่งผมก็ก่อนเกมให้เด็กดูวิดีโอไปแล้ว แล้วก็ ถือว่าไม่ค่อยพอใจโดยเฉพาะลูกที่เราเสียประตู
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าลูกนั้นเนี่ยผมบอกเด็กไปประมาณย้ำตลอดเวลาว่าเขาจะต้องเปิดบอลลักษณะนี้ให้กับตัวนี้เขาทำแบบนี้ แล้วเราก็เสียลูกนี้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมก็ยอมรับว่าในช่วงเกมก็เพิ่งบอกกับเด็กไปด้วยว่าลูกนั้นเนี่ยคือผมก็โกรธมาก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผมก็บอกกับนักเตะทุกคนว่าผมชื่นชมในสปิริตเขาเพราะว่าที่เขาแสดงให้เห็นว่าถึงจะโดนแต่เขาเอากลับมา แล้วจนเรามาชนะลูกโทษได้ แล้วเราก็มีโอกาสหลายครั้งที่เกือบจะยิงได้
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ขอชื่นชมน้องๆทุกคนที่แสดงสปิริตตรงนี้แล้วซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ว่าก่อนเกมที่เราจะเจอกับตราดเราสู้ได้อย่างนี้ ผมก็บอกให้เด็กรักษาสปิริตของความเป็นนักสู้เอาไว้ แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเล่นรับมือกับตราดต่อไปครับ
ก็ ในแมตช์หน้าครับที่บ้านเราในรายการลีกภูมิภาคนะครับก็เราประจวบเราจะเฝ้าบ้านพบตราดซึ่งเป็นทีมร้อนแรงแห่งยุคเหมือนกันประจวบเราก็ร้อนแรงครับแห่งยุคในปีนี้เพราะฉะนั้นแมตช์วันที่28รบกวนโค้ชฝากถึงอะไรถึงแฟนบอลในประจวบครับ
ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์ใหญ่นะครับ ซึ่งจริงๆผมเองก็ ไม่อยากกดดันเด็ก เพราะว่าคือตอนนี้ถ้าดูฟอร์มในบ้านเราฟอร์มในบ้านเราค่อนข้างจะมีปัญหา ค
ครั่บ
อนข้างจะสะดุดบางทีเราเล่นในบ้านเราเล่นไม่ค่อยสดเหมือนกับนอกบ้าน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วโดยเฉพาะแมตช์นี้เป็นแมตช์ใหญ่ผมเองอยากจะถ้าอยากฝากก็คืออยากฝากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องๆเยอะๆ แล้วก็พยายามพูดกระตุ้นให้เขามีกำลังใจที่จะเล่นมีกำลังใจที่จะสู้ ซึ่งผมเองผมก็เกริ่นกับเด็กไปบางส่วนแล้วว่า ถ้าคุณคลานออกมาจากสนามแล้วเล่นแบบนักสู้ไม่ถึงเราจะแพ้หรือเราจะชนะผลจะออกมาไม่ว่าจะเป็นไง ทุกคนก็ต้องตบมือให้เรา
ครับ
ก็ขอให้ ฝากให้น้องๆได้เล่นกันแบบนั้น เช่นเดียวกันผมก็ฝากกับทุกคนแฟนคลับ หรือทุกท่านที่มาเชียร์หรือให้กำลังใจประจวบก็คือพยายามให้กำลังใจและเชียร์ น้องๆพวกนี้ให้เยอะๆให้เขาเป็นนักสู้เยอะๆให้เขาสร้างอะไรให้กับทีมเราให้ได้ในวันที่จะเจอกับตราดวันนั้นครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับโค้ชครับและอ้าวจบแล้วเหรอและ
ต่อ
วันเสาร์ครับ28นี้นะครับวันเสาร์ 5:30 น.นะครับประจวบเจอตราดครับ2ทีมล้อแรงแห่งภูมิภาคมาวัดกันครับว่าใครจะเป็นลูกี้แห่งปีสวัสดีครับ